เมื่อกี้เราเดินมาเจอเห็ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะ เพื่อนๆช่วยบอกทีว่าเป็นเห็ดอะไรกินได้ไหมนะครับ มันออกมาขึ้นอยู่ใต้ต้นมะนาวเนี่ย เนี่ยนะครับ ขึ้นเยอะเลย คือเห็ดอะไรครับ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ ออกเยอะเลย นี่ครับออกเต็มเลย ใต้ต้นมะนาว เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยนะครับว่าเป็นเห็ดอะไรกินได้ไหมนะครับ ที่กำลังออกก็กำลังออกอีกนะครับ เยอะเลย มันออกใต้ต้นมะนาวเนี่ยครับ มะนาว โอ้ ตรงนี้ก็มีครับ นี่ตรงนี้ก็มี เยอะเลย เนี่ยครับ มันคือเห็ดอะไรนะครับ กินได้ไหมนะครับ เพื่อนช่วยบอกด้วยนะครับ